ว่าน้อยสิเพราะว่าเครื่องเจ้า
เนี่ย
ไม่เป็นไร โอ้ผม
เสือสิเมื่อมือเดียวนั่นแหละ
เออโหดโฟกว่ะนักนักก่อน
เอาขั้นขั้นเมื่อสี่หามือคือตอนไหนเห็นเป็นกระเป๋าสองกระเป๋า
โอ้ นักว่าเนาะ
แบกแต่เสือนี่มัน
เพื่อเอาเสีย อุปกรณ์เขามันลายมันยิงกัน
เห็นแต่ว่า
เขาก็ยังไม่ได้ครบแล้วเอาแต่กันละเอียด
เอาแต่กันแดด
ไปในเรื่องมาได้สั่งพี่น้องไม่ได้กันละเอียด ก็หัวดีเลย
ถือกันแดดแน่
มันจริงก็เป็นตัวชีวิตอีดีเลย นี่ก็เป็นตัวหัว อีหยังมาจอดอีสัน
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพากลับไปบ้านนา เดี๋ยวสิพาไป
ท่องเที่ยว
ยามทีมงาน
ครบอยู่ได้ทีมงานจ้ะสร้างไว้บ่ละบ่ขาโรงเรียนบ่ละบ่
เออขาต้องเฮียนตา
บ่ได้ซัวๆนะ
เออ
แล้วสิมาว่าสร้างลูกสร้างหลานขาโรงเรียนแล้วสิไป
เอาก็เอาแนวกินมาตอนกันเนาะ
เออ
ขาดก็น้องเฮียนก็ได้วะ
อันนี้กูก็เสียใจอยู่ว่า ยามเกี่ยวเขาก็ยังพยายามเกี่ยวเขาแล้วสิ
เนาะ
ขาโรงเรียนใส่ยามเกี่ยวเขา
ยามเกี่ยวเขากับลำหน้า แค่นี้แต่ว่ายามลำหน้าวานเฮา บ่ได้เขาโรงเรียนเนาะ
เออเป็นอัดประตูบ่เจียบบ่เจียบ
สงสัย
ข่อยบ่หรือว่าทางอยู่ทางหลัง
เออไปนี้
บ่บ่ทางหลัง เออประตูหลังก็อยากไปจอด
ไปจอดอัดที่ไหน
อุปกรณ์เข้าไปไหนแต่ว่าเขาซื้อพักซื้อ
อ๋อ
หุ่นร้ายเป็นร้ายค่ะ
แจวมันเดี๋ยวมาสืบตื่มมาแจว
นี่เด็กเดียวเขาต้องหายมันเป็นถุง เออเขาเขาต้องซื้อบักพริกอีกแล้วเนาะกับหยัง
บ่เขาปรุงแซ่บแห้ง
แม่นบอกยันว่า
อืม
บักหน้าเอาเด้ไก่ตั้งกับบักเที่ยว โซ่
มันสิพอบ่ล่ะ
นะ
แจวนั่นน่ะ
คือว่าเนาะเขาซื้อเจียวอีก คือเราเตรียมอย่างเดียว
แจวขายแยกอยู่บ่ล่ะ โอเคขายแยกอยู่
เออเรือก็แจ้งหนัง
<laughs> พอแล้วน้ำซุป
ว่าเนาะ หรือว่าเอาเจียวอีกบ่เขียนว่า
แจ่วเฮาย้านมันบ่พอ
ต้นเนี้ยนะเจียวอยู่
กินแล้วเนาะ
คือไม่เหลือ ฮะคนละเจียวกัน เอาเอาเจียวอีกหลายทุ่งหนึ่ง เนาะเอาอีกถุงหนึ่ง ตัวนี้เขาก็หายมาสามถุง บริยานน้ำซุปเกลือโพ
พอน้ำซุปน่ะ
เนาะมาเลย เอาเห็นนู่นอาหารเอ้าไปเบิ่งพี่น้อง ได้นะ
ลืมหูซิบจัง
ขายให้คนติดตาม
ลืมหูจิบลืมหูจิบ
ไอ้ผ่านครับ โอเคที่หาเนาะ
สองแสนสิบห้า
โอ้ย
เจ๊จ่ายนะ
เออ ไอ้สวย ผมยาว สีก็สวย เออสีกับผมยาวดีนะ
เอาก็แม่นแต่ปะ
เออก็คือพอ
ทั้งยาวทั้งหยง
ก็คือพอเห็นจากยางเมื่อกี้นี่นะ
ถือว่าสุดฉันเป็นฤาษี บ่แม่นแม่เสือสาวนะ ฤาษีสันสัต
เห็นสวิตเห็นสวิตแล้วมาเมเสียสาวก็คือพอคือพออยู่ในติ๊กต็อกอ่ะก็คือ
เออ
คือสี เนาะ ปกรณ์พูดแจ็คหมอแจ็คอีจังสปุกใหญ่นะ พอเป็นเครื่องเจ้าป้าก็ตกใจก็ว่าจะสิมาน้ำข่อยบ่อน แล้วก็สิอยู่เลย
ยังใส่ในหม้อก็ได้
เด็กเมนูยังเนี่ยเนี่ยตามเขาพูด
ยังสิไปแวะซื้อข้าวปุ้นอยู่เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวไปแวะอยู่ตลาดน้องหอย
ตัวกับบุฟเฟ่ไม่ละสามสุดสองแสนไป
สองแสนเท่าไหร่
สองแสนสิบห้า โอ้ย
โอ้ย ก็มาอยู่เนาะ ถึงคือฤาษีดิ
ผมยาวอีกแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว
แต่หัว
โอ้ย แต่เตียงน้ำตาเตียน
แต่ผมยาวสวยนี่
อืม
ฤาษีจะปาก็สวยเล่นของเขา ไม่ได้เกี่ยวแล้วมันก็ผมยาว
กูว่าอยู่ ตอนแรกยังเป็นแม่เสือสาวอยู่เออเห็นกันเมื่อเช้าโอ้เพิ่นว่าแม่เสือสาว
ถวงกัน
เออ
ปล่อยมันนี้ใช่ไหม
พอมาเห็นไก่สีเดียงมา ฤาษี
ตาลายปล่อยมันคือฤาษี โอ้ย หัวคนตัวเองน้ำตาแตกน้ำตาเตนนะคะโอ้ยจังไร
ฤาษีตาไฟครับแม่ โอ้
ก็แม่นาตี
เออแม่แต่ว่าสภาพเออฤาษีครับครับ มาเลยเจ้าของมันไม่เสือสาวว่าใส่แล้วเด้อ ฤาษีจ้ะ เอ้ย
จักไรวะ หัวคนตัวเองหัวคนใครหรอแต่ละมือ ชีวิตจิตตะหัวมาแต่ละวัน วันเสาร์ยังทวงกันอยู่ดีๆ แต่ว่าคือแม่เสือสาวแท้ ตอนเที่ยงมาเห็นก็เอาเบิ่งมาแล้วคือฤาษีผมว่า โอ้โหยังไปซื้อโมฮอนว่าเอาขืดออกแต่ว่าคือฤาษีแต่น้อย โอ้ย
โอ้ย
หัวคน
จัก ฤาษีกับสันหามาใส่รู้จักผู้ใดใส่จังสีเนี่ยนะ
เออ
แต่ก่อนคือก็เข้าใจว่ามันเป็นเสือแหละเนาะจริงๆว่าแม่น คือฤาษี เออ
อ่าฤาษีแต่แท้
เออฝาฤาษีมันเป็นฝาเสือ
เขาก็แม่นตัวผมก็มาคืนพวกนึง
ว่า โอ้ยเนาะ สามหอดบาท ซื้อตืมอยู่ตลอด
ไก่แล้วไก่ที่ถูกไก่
ทางเขาบ้านสถานใจ
แต่ว่าคาร์ลองก็ยังไงแพงกันนะ
เออแม่น
ทางแนวนี้มั้งยังไงคาร์ลองแพงทางกับบ้านเพิ่น
เบิ่งแต่ทางเขาบ้าน แต่ว่าคาดองนี่อยากได้แพงเด้อว่ะ
เออ
โอ้
โอ้
เอาเอาเอามันโยกมันโยก
ยยังมัน พี่น้อง มาตัวหน่อยจัง
นี่เขาก็เฮ็ดดีเลยเด้เฮ้ย
อืมดีแต่ว่าเสียแต่มันไม่กี่ฝุ่นเนี่ย
เนาะเพื่อสิใจดีไม่เฮ็ดทางเขาบ้านให้แน่
การทางทางผู้ว่าก็ไม่ยอมนะทางเขาว่าได้ยังแพงนักตายแล้วเนาะก็ว่าออกมาว่าลุมตัวนี้จะได้เนาะ
เออลุงระวังเด้อเด้อ
นี่เนาะ โอ้ยไทยเนาะ
ค่อยๆเด้อแน่ถูนะ
จะได้สมอนมันหักอัดต่ำ
ครัวนะเฮ็ดได้ก็ใส่บ่ได้
ระยะนะคะวานวานขึ้นแล้วก็
อุ้ยระวังเด้อโอ้ระวังข้อยมาหม้องนี้ข้อยเสียวเสียว
เขากับ โอ้คุยกับย่านอย่านะ
ขี่รถจักรมาข้อยก็ย้านย้าน
กลางคืนกลางเวทกับกลางคืนเป็นตะยาน
ระวังเด้อล่ะเด้อโอ้ย
มันเขาว่าเอาเขาห้องกลางนี่พอไม่เขาเออเอา
โอ้ย
ว้าว
อืม
โอ้ยหน่อย
อุ้ย
เตะครับมันจับจะได้สิใช่ไหม
โอ้ยมันคาขี้ฝุ่นน่ะ
อืม
เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆลง
น่ากลัว
อืม
ไปผ่านยามันเจือนเถอะเนาะยามฝนเนาะ
เนาะว่าอยู่
ก็บ่เห็นติมัน
ขี่รถจักรมาคือกันน่ะย้านย้านอยู่หม้องนี้
เนาะแต่ยานอยู่บ่อนเขาดีแล้วข่อยบ่ให้มาปีละเทื่อจะได้ข่อยยาม พยายามกันปีละเทื่อปีละเทื่ออีนี่รนข่อยมาเออมองน้ำเพลงเนี่ยคือแค่นี้
อืม
ขออนุญาตตัวนี้แต่ว่าเขากับเพลงนะครับตึ๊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 บโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยอีเดี๋ยวห้องผู้ขับกับโมเมนต์จีเสียนนะขี่แต่อันตัวดีๆเนาะ
ขี่แต่ในเมืองเลย
ทางอยู่ว่า เออ
มาเทื่อแถวบ้านนอกบ้านนานี่มันก็จั่งสิแหละทาง
ซิดซิดซิดทางเนี้ย
มาบ่เป็นเด้เอาให้มาเกิดแถวนี้
เออโอ้ยกินมาได้เขาก็ว่าแล้วเขาก็
ขอเด้อเด้อโอ้ย
โจมขนาดที่บ่อนมันตะยะ
เนาะว่าอยู่
น่ากลัว ขี้ฝุ่นก็ว่าเขาว่าหักเดินอยู่
เข่าแล้วเว้ย
เออเนาะมันมันเขาตามโป่งตาม
ฝุ่นมันฝุ่นน้อยๆนี่
อืมอืม นี่อะไร มาที่บ้านก็มาไม่ได้ตัวนี้นะ คอยแล้วมันจะเพียนผมก็เลยเก็บสนิทซะ
นี่ว่างอะไรก็ได้
เพื่อได้สิหิวดีกว่ากันนะเฮ็ดสวยด้วยบ่ สวยด้วยบ่จ้ะเสียบ่
มาเด้อมาเด้อ อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> จ้าเอ มา <laughs> ถ้าเพิ่นไปเอารถไปจอดนี่เอาเก็บ
เอาไปส่งเขา โอ้ยเมื่อย
เอาคมสันเดี๋ยวไปใส่เอาคมสัน
คนสัตว์โรงเรียนปี
<laughs>
คนสัตว์ไปโรงเรียนแล้ว ไม่หดโคตรเนาะ
โอ้ยจะไปใส่ไปโรงเรียน
เอาโรงเรียน
มีแต่สมัยนี่ค่ะบ่ได้ไปโรงเรียน
ยังไง ตั้งไปทางโรงเรียนเต็ม ปวดเนี่ยเลยทีเดียวเนี่ย
เฮาก็ยังปวดเหี่ยวๆมาแต่ทาง
เอาก็น้อยสักอ้อย น้อยเออเออไป
ฮ้อนว่าอยู่บ้านเฮาน่ะเอื้อย ว่าอยู่อยู่
ทำมีแล้ว
<laughs>
ทำวัน อยู่อยู่เพราะว่าถ้าได้โซ่อีกไม่มาทำโดนกูหับ
ขาประจำนี่แหละ
โอ้ยเกิดมิตรนามหมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใต้กับมิตรนามตัวอย่างว่าเลย เมื่อวันเนาะเป็นยังไง มาขอโทษว่าตีมาคือคือเช็คได้ ที่มันจุดบอลมากเอาบักห้าบอยขาก็มาไปไว้
เออ มันเป็นจะได้
โอ้ยคน
อ๋อ
น้ำมันนายเลยถ้าต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
ไปแล้วคนมันจะห้ามมัน
แค่นี้พี่
เอาคนจะไปใส่
ในเงินเดี๋ยวว่าต่อหำ แต่ใส่กับเงินไปเลย เขาได้คือค่าขับเพื่อน
คนละห้าพัน ค่าขามเพื่อน
ตามไปย่างบอกขาแน่ บักนี่
เรื่องไว้เรื่องเหี่ยวไปไปยายพักผ่อนก่อน
ไปไปเยี่ยว
ที่ไหนเนาะ
คุณได้ปีนขึ้นไปป่าคุณเนี่ย
ปีนป่า
บ้านเฮาสบายเลยบ้านเฮา
โอ้ย
วันนี้ห้องน้ำในตู้อ่ะที่
ใช่เหรอ
โอ้ดอกขึ้นไปเหี่ยวอยู่เทิงนั่นล่ะข้อยก็เหี่ยวประจำแถวนั้น
ห้องน้ำเพิ่นเพื่อน
เออ
ไม่เว้ย
นี่หรือว่าเป็นตะเงียบ
ทำพังแท้จ้า
ระวังแล้วจกไข่เลย
โอ้ใช่ เออมาเจ้ามือพาลูก
มันคนมาแต่ไทยแล้วทีมงานนี่มาแต่เซ่
ก็คือว่าฉันมันจะไทย
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าแต่ไทยอ่ะนี่
เขาไปซื้อนั่งมาไทย
เขาว่ามาแต่ไทยแล้วผมแดง
เออ
ว่า
อันช่วงโควิดนั่นเด้ ข้อยไปไทยแถวป่าบักจองนี่ไทยกับญาติก็ว่าเขาว่าเขามาจากไทยก็ว่า
เออเขาว่าบักเจ้าเป็นไรเลยให้ปีหนึ่งได้ยินแต่เขาว่า
แม่นบ่ โอ้ยมันสิได้ไปนอนลงบักจองให้บัดนี้
เป็นเป็นเป็นลายขนาด
เตรียมไปเลย
ก็ได้แล้วก็ว่าตอน เขาเฮ็ดส่งคนนี้เลย เรียกกับบ้าเนาะเนี่ยเขาเฮ็ดส่งนี่ ผู้สาวตะกอนเสื้อ เขาเฮ็ดเอาเว้ยเฮ็ดส่งคอยทำส่งที่ข้างที่เข้ามา กระบะ เท่าไรทำ เท่าไรเงิน เท่าไรไปกลับ
ไปสิบมาซ่า
<laughs> มันสิได้เตะเจ้าของอันเหือลงน้ำเลยบัดทีนี้
สามสิบ
ตามเพื่อนเลย สุดท้ายโลกเฟสอะไรบนพูด คนหาพัดโอ้ยขามน้ำเท่านี้
เออเอาให้นะ
พูดพูดเอาให้เขาแน่มาเลยจะเอาให้
ร้านน้ำปูดิแปดพันเลย เอาเดี๋ยวเอาพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เก้าแปด
ขอบใจขอบใจ
คนวันเดียวกัน
เยอะไหมกับผ้าสีเพราะว่าตะโกนแต่เขาค่อนข้างดีหรอก
แล้วของพัน
เออ
จะขึ้น
ลูกเที่ยงพอพอเฮ้ยมันแห้งโกรธ
หายบัวเที่ยงนั่นมาค้นค้นว่าเงินย่ามพ้นนี่ก็แม่นั่นนะลายเนาะ
ลูก อืมงานได้กู
มาแล้วขึ้นเลย เมื่อวานตัวเองกับเพราะว่าที่เราเพื่อผู้ต้องค้ำแล้วไม่ใช่น้อย
คนลุกเนี่ย
มาว่านักเรียนเลยนักเรียนลูกห้านี่แห่งขาด คู่มือ
ไปโรงเรียนเนาะขามซุมื้อ
ราคากินเนี่ย
โอ้ยแม่นหยังเด้เนาะ
โอ้ยมาน้ำมาน้ำ มาลาดมาอยู่สกันเลยเจ้ย
<laughs>
ไม่ใหญ่ เขาหาไอ้มือน่ะสินอนคุกบัดนี้ เฮ้ป้าไปเทโลดบันบ่นอนเลย มันจักก็เฮาหาตุ่ม
ไปยางนั่งไม้ยาง บรรยากาศที่วานคือเงียบเนาะ
ไอ้แม่มีคลิป
เท่าไหร่แล้วนะคะเอาคู่คืนหรือว่าได้อยู่อยู่ เวียไปสิกินเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟคือบลูกจ้ะ
เอา เป็นผู้เดียวมากแต่ก็ยังมันสดคือกันนะ เอามาบ่สดหรอกหมอใหม่
ไม่นั่งเมืองนี้เลย
มันใส่กันเลยรู้เดือดเว้ย ๆเออก็ว่าอยู่
โอ้ยมาโอ้ย
มาเด้อให้มากินซื้อบ่พา
ไปไม่ไปห้องพ่อมากินนะอ้อย
เออ
นะ
จะมีใครโค
บัดเมื่อจังลวกว่าให้รับเขาก็ได้เออเดี๋ยวเออ
มามามา เออมากินแล้วเขาจึงว่าใช้ถ้วยนี่ไปว่าอยู่
เออบ่ยากสบาย เออแหม่เขามุ่งมันก่อนเออ
นี่เด้อเจียวเด้อ
เอาถั่วมา
นี่ถ้วยใช้อีล่ะอันนี้ถูก
ถึงบ้านบักน้อยกินเนี่ยนะ
เออ
โทรหากับไปบักน้อย เฮ้ย
จ้าเดี๋ยวจะทำจะบอก
นี่เลยนี่
มันจะดำอ้อยมันมาอย่าง
โอ้เสียงดำนั่น
จักเอาเด้อ มันมาเป็นเส้นบางเนี่ยเส้นมีเป็นไม่เพชรไปเลยค่ะโอ้มึงเอามึงจะติ้งไข่กูที่ไหน
เออว่าอยู่ ต้องใจใจ
ไข่ ไข่เลยไข่เลยเออเออ
ไก่
ต้มเลยเดี๋ยวบอกไข่
เออตกลงเลย
กูคนหลอกนะ
อ้าวแล้วมาทุบใจเหมือนกันเนาะ
เออทุบ ทุบกระโดดเลยนะ ทุบใส่แล้วกับบุคคลมัน
คนหลอกนะ
คุณสั่งเพื่อน
อ้าว
เข้าไปซื้อเบิร์ดคุณสั่งเพื่อน
อย่าพอน
แม่
แค่ว่ามันอยู่บ่
นี่จะมาเลยตีฮะ
<laughs> มีแต่มาตีหาง บุญเดือเอา เอา ของกินมาให้ หาสอนกุ้งไป แค่ว่าเอ่ย ฮัลโหล
น้ำหยดตกตา
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เอาสินหมูมาให้หน่อยหนึ่งก็มันน่ะนะ
แกง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็ดอาหารขอบใจลีลา
อุ้ย เออเพิ่นให้แต่เพ่ว่ากิน ว้ายว้ายบ่ได้มาโดนเว้ยไงเป็นวาวเลยเว้ยเอาเอาเอาเขียดยังไงกำลังตื่นนอน เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ย
หำ
ไปเฮา
หำหำหำ
ลงหาหมุดหอยเฮา <laughs> ไปเพ่บ้าไปงมหอยไป ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่เอ่ย
ห้องก็ได้
แม่นบ่
โอ้คืองุ่มบ้านนี่เครื่องกับครู
พุ่นจ้ะหอยเอียงล่ะ
หอยตะดึก
หอยตะลึก
กับหอย กับหอยกับ
กับกี้วะ
อืม
น้ำบกวะ โอเคไปลงไปเล่นน้ำเฮา อู้มันก็โพดโต
พอดีกำลังเลิก
แม่นบ่
ไปลูก ไป
กระโพดขาววะนาง
อืม ของไอ้เจ้าหันเออ
ของไอ้
ขายเลยดิ
ไปลูก
โอ้ถ้าพ่อได้ยินเพิ่นว่าอยู่ตรงกระโพดไปขายมา อู้ย
ปลูกน้ำรังของเพิ่น
เออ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 
ตัวนี้ขายแต่หึง
เออเอาเอา
ไปบานน้อยก็มาอิ่ม
กำลังนอนมันบ่
เหิงเติบ
ใช้นมเลย
มันดา
แม่แม่แม่
มาบ้านก่อน
<laughs> ว้ายไปเฮา บ๊ายบาย